กราบสวัสดี คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย และคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
และสวัสดีเพื่อนๆที่ดูรายการผึ้งน้อยมหัศจรรย์ของเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ด้วยนะคะ
เพื่อนๆ คะ วันนี้รายการของเราก็สนุกสนานเช่นเคยค่ะ
และตอนนี้รายการผึ้งน้อยมหัศจรรย์ของพวกเรา ก็มีเพื่อนๆสมัครมาช่วยกันทำรายการค่ะ อย่างเช่นผึ้งน้อยปิมกับผึ้งน้อยปูน คุณพ่อต้องขับรถมาจากสุพรรณบุรี พวกเราต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ ที่สนับสนุนรายการของพวกเรา
อย่างวันพรุ่งนี้มีสมาชิกใหม่ วงสี่พี่น้องมาร่วมรายการด้วยค่ะ เพลงที่พวกเขาจะร้องเป็นเพลงที่พี่อ้ำแต่งให้โดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อนๆก็ติดตามชมด้วยนะคะ
โฟกัสคะ วันนี้มีหนังสือน่าอ่านมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกแล้วนะคะ
เอ๊ะ เล่มที่แล้วโฟกัสยังไม่ได้ไปตามอ่านเลย มาใหม่อีกแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ อีกสักครู่เราไปชมกันนะคะ แต่ตอนนี้เราไปพบกับช่วงคำสำคัญของผึ้งน้อยมหัศจรรย์วันนี้
ขอเสนอคำว่า ยาก
ยาก หมายถึงลำบาก ไม่สะดวก ไม่ง่าย
ลองอ่านสิ
โห ยากจัง อ่านไม่ได้หรอก
ลองอ่านก่อนสิขิม อย่าเพิ่งพูดว่ายาก
ลองก็ได้ ลุงเล่าเรื่อง หลานรีบเร่ง
รีบเร่ง
เห็นไหมยากจะตาย ใครจะไปอ่านได้
เราอ่านได้นะ ลุงเล่าเรื่องหลานรีบเร่ง ไล่ลูกลิงลอดรั้ว เลยลื่นล้มร้องลั่น หลังโรงเลื่อยร้าง ลองอ่านอีกทีสิขิม
ลองอีกทีก็ได้ ลุงเล่าเรื่อง หลานรีบเร่ง
รีบเร่ง
รีบเร่งไล่ลูกลิงลอดรั้ว
ลอดรั้ว
เลยลื่นล้ม ร้องลั่น
ร้องลั่น
ร้องลั่น หลังโรงเลื่อยล้าง
ร้าง
ร้าง โห มันยากอ่ะ หยุด หยุดอะไรคะ
หยุดพูดว่ายาก พูดแล้วก็ไม่อยากทำ
พอไม่อยากทำอะไรออกมาก็ไม่ดี
หยุดพูดว่ายากแล้วลองทำเลย
ลุงเล่าเรื่อง หลารีบเร่ง ไล่ลูกลิงลอดรั้ว เลยลื่นล้ม ร้องลั่น หลังโรง เลื่อยร้าง เย่ทำได้แล้ว
เย่ เห็นไหม ถ้ามัวพูดว่ามันยาก เราก็จะคิดว่ามันยาก
พอคิดว่ามันยากก็เลยไม่ทำ ก็ทำไม่ได้สักที
ก็แค่ลงมือทำ ตอนแรกอาจทำไม่ได้ แต่ทำบ่อยๆเข้าก็จะทำได้ค่ะ
ไม่มีอะไรยาก มีแต่ท้าทาย
ไม่มีอะไรทำไม่ได้ มีแต่ต้องพยายามมากขึ้น ดังนั้น
ดังนั้น
เราอย่าพูดว่ามัน
เราอย่าพูดว่ามัน ไม่พูดนะ
ไม่พูดนะ บัวครับ ไม่โค้ง ไม่งอ ไม่เบี้ยว ไม่หัก
นี่พูดอะไรคะพีค
ก็ผมเป็นคนพูด อะไร ตรง ตรง
ค่ะ ก็ตรงค่ะ
บัวครับ
คะ
ไปเลย
ไปไหนคะ พี่พีคพูดอะไร
พูดไปเลยครับ แม่ผมสอนว่า ถ้าชอบใครให้พูดไปเลย
พีคคะ
ครับ
ไปเลย
บัวก็ชอบผมเหมือนกันเหรอครับ
เปล่าค่ะ แม่บัวสอนไว้ว่า ถ้ามีคนมาจีบ แล้วไม่ชอบ ก็บอกไปเลย
วันนี้จะชวนเด็กๆมาปลูกพืชที่กินได้นะ
ครับ
ดีกว่า แต่พืชที่ลุงนี่ลุงไม่ทราบเป็นชนิดอะไรเพราะว่าซองที่หามาปุ๊บมันหายไป
ครับ
เลยมันสลับเนี่ย
โอ้ no
ทีนี้เราอาจจะสังเกตตอนที่มันงอกเป็นใบ จากใบเลี้ยงแล้วเป็นใบจริง
ครับ
นะแต่สังเกตเห็นชัดได้ชัดเลยนะลุงก็ขอลุ้นด้วยนะ
เพราะในถาดนี้
ทีนี้ เพราะในถาดนี้โดยอันนี้มันเป็นวัสดุปลูก
ครับ
วัสดุปลูกนี่มันเป็นสองชนิดเป็นขุยมะพร้าวกับดินเราร่อนแล้วอย่างละ5ส่วน ลองทายได้ไหมว่าเป็นเม็ดอะไรเคยเห็นไหม
ไม่ค่อยคุ้น
เอา
เหมือนคุ้นๆนะคะแต่จำชื่อไม่ได้
นะครับ มันคล้ายๆงา
ละ งาถ้าเป็นงาอาจจะ
เมล็ดปะแปะป่ะคะ
แต่ว่ามันจะใหญ่กว่านี้
ไม่ใช่ใช่งาจะใหญ่กว่านี้นะ
ครับ
ดูจากเมล็ดที่คุณลุงแจกเหล่าผึ้งน้อยบ้านนาทายกันถูกไหมคะว่าเป็นเมล็ดอะไร
จากที่โฟกัสมองแล้วก็โฟกัสเห็นโฟกัสคิดว่ามันเป็น ถั่วฝักยาวไม่ก็ตระกูลถั่วค่ะ
ผมคิดว่าจากที่ดูๆแล้วนะครับมันน่าจะเป็น เมล็ดที่เป็นพวก ผักสลัดหรือว่าเป็นผักต่างๆครับ
เท่าที่หนูสังเกตหนูคิดว่ามันเป็นถั่วหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นตระกูลถั่วใช่ไหม
ได้เวลาไปดูคุณลุงสมชายและผึ้งน้อยบ้านนาเพาะเมล็ดปริศนาใกล้ๆแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆเนี่ยเอาวัสดุปลูกเนี่ยใส่นะหยอดใส่นะพอเสร็จแล้วก็ไม่กดก็ได้พอดีพอดี ลุงจะช่วยใส่นะ เพราะมันเล็กเอา หนูก็ช่วยคอยเกลี่ย
งั้นเดี๋ยวหนูตัก
ได้
คุณลุงคะถ้าเกิดจะกดต้องกดแน่นขนาดไหนคะ
ไม่ถึงเราไม่กดแน่นมากคือกดเฉพาะเนี่ยให้บุ๋มแค่นี้พอหนึ่งเนี่ยแค่นี้พอแล้วเพื่อให้แน่นนิดหน่อย เพราะว่าเป็น บุ๋มไปนิดหนึ่งเพื่อเราจะเมล็ดเราจะใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ค้างอยู่ตรงนี้แล้วเราจะ กดนิดหน่อย
กดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆจนครบทุกช่องเลยนะคะ จากนั้นก็เตรียมเมล็ดปริศนาลงปลูกเลยค่ะ ขั้นตอนนี้คุณลุงสมชายมีเทคนิคด้วยค่ะ คุณลุงบอกว่าต้องใช้ช้อนตักเมล็ดแล้วหากิ่งไม้เขี่ยเมล็ดลงหลุมปลูก1หลุม1เมล็ดค่ะ วิธีนี้จะทำให้เมล็ดไม่ติดมือค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆและใช้สมาธิมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ
จากนั้นก็ใช้ฟอกกี้หรือช้อนหยดน้ำน้อยๆทีละหลุมแบบนี้ค่ะ ที่ห้ามใช้ฝักบัวเพราะน้ำที่ออกมาจะเยอะเกินไปทำให้ดินกระจายเมล็ดที่เพาะจะกระเด็นหายได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หลังจากนี้พวกเรายังมีการบ้านที่ต้องดูแลเมล็ดน้อยๆนี้ต่อไปด้วยค่ะ
ลุงอยากจะฝากให้ไปเลี้ยงที่บ้านด้วย แล้วก็อย่าลืมบันทึกการเจริญเติบโต นะ ลงวันที่ด้วยนะว่ามันเปลี่ยนแปลงงอกเมื่อไหร่จาก ตอนแรกใบเลี้ยงก่อนแล้วก็ใบจริงนะใบจริงก็เห็นแล้วว่าเป็นต้นอะไรทราบได้นะ
ครับ ครับ โอเค
นะ
ครับ
แล้วปั้นจะฝากเพื่อนๆทางบ้านด้วยใช่ไหม
ครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลองปลูกเมล็ดปริศนาแบบพวกเรานะครับ ก็ลองปลูกได้นะครับโดยโทรศัพท์มานะครับที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ แล้วเราจะส่งเมล็ดปริศนาไปให้เพื่อนๆได้ลองปลูกกันครับ ปลูกแล้วก็อย่าลืมจดบันทึกมาให้พวกเรานะครับตามที่อยู่ครับ
ในที่สุดเมล็ดปริศนาที่คุณลุงแจกให้ผึ้งน้อยบ้านนาปลูกก็งอกขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆว่าแต่เป็นต้นอะไรกันนะ แต่ละถาดใบไม่เหมือนกันด้วยค่ะดูสิคะ เมล็ดพืชจิ๋วๆแบบนี้ก็คงคล้ายกับเด็กเล็กๆที่ต้องการความรักการดูแลความเอาใจใส่เป็นพิเศษเพื่อการเจริญเติบโตที่ดีสมบูรณ์ในอนาคตค่ะถ้าต้นที่ผึ้งน้อยบ้านนาเพาะไว้โตและแข็งแรงกว่านี้เมื่อไหร่ เราจะพาไปหาบ้านใหม่ที่กว้างขวางกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ที่ดินแดนผึ้งน้อยมหัศจรรย์ณสวนแสนดีเพื่อนๆคอยติดตามกันนะคะ
มันมา ไม้ ไหน ไม่ใช่ไม้นี้ ไม่ใช่ไม้นี้ อ๋อ มันมาไม้นี้
เด็กคนนี้ ชอบเก็บเงิน เขาเก็บเงิน จนมีเงิน จุด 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 ดูกันอีกครั้งหนึ่ง จนมีเงิน 5,000 บาท
อ๋อ มันมาไม้นี้
5,000 บาท 5,000 บาท อันนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก นะ
อ่านหนังสือคือ ให้อาหารกับความคิด อ่านหนังสือคือ ให้อาหารกับจิตใจ อ่านหนังสือดีๆ ให้ความคิดได้เติบใหญ่ อ่านหนังสือดีๆ ให้จิตใจแข็งแรง
สวัสดีครับ ผมผึ้งน้อยผู้ชงครับ วันนี้ผมมีหนังสือดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้อ่านกันอีกเช่นเคยครับ เป็นเรื่องที่ผมอ่านแล้วสนุกมาก ทั้งขำ ทั้งเร้าใจ และตื่นเต้นมากๆเลยครับ นั่นก็คือ นิทานโกหกเยอรมันครับ ของบารอนฟอนมึนเฮาเซน แปลโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีจำนวน 104 หน้า พิมพ์โดยสำนักพิมพ์นานมีบุ๊ก เป็นเรื่องราวของขุนนางชาวเยอรมัน ชื่อฮิโรนิมุส แห่งตระกูลมึนเฮาเซน ซึ่งเป็นครอบครัวขุนนางเก่า เขาเป็นทหารร่วมรบกับเจ้าชายเยอรมัน เขามักเล่าถึงความหลังสมัยทหาร ให้เพื่อนๆฟังอย่างสมจริงสมจังมากเลยครับ แต่ที่แท้เป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาจากจินตนาการครับ ในเวลาต่อมามีการรวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือ จนทำให้เรื่องราวแพร่หลาย กลายเป็นนิทานโกหกในวรรณคดีพื้นบ้านของเยอรมัน สมเด็จพระเทพทรงเลือกแปลมา 22 ตอน มีทั้งเรื่องโกหกเกี่ยวกับการล่าสัตว์ เกี่ยวกับสงคราม และเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยว ซึ่งทั้งสนุกและเหลือเชื่อ เช่น ตอนการเดินทางในตัวปลา ที่มึนเฮาเซนไปเที่ยวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วโดนปลาตัวโตกิน เขาพยายามเอาตัวรอดแต่จะรอดมาได้อย่างไรเพื่อนๆต้องลองไปหาคำตอบดูกันในหนังสือเองนะครับ ผมอ่านแล้วสนุกมากครับแต่ว่าใจนึงก็แอบสงสัยนะครับว่า พ่อแม่จะกังวลเพราะไม่อยากให้เด็กติดนิสัยโกหกหรือเปล่า เพราะเรื่องเล่าแต่ละเรื่องนี้ เหลือเชื่อสุดๆเลยครับ แต่ผมก็คิดว่าในเมื่อสมเด็จพระเทพท่านเลือกแปลแล้วจะต้องมีข้อดีอยู่แน่นอนครับ ซึ่งท่านได้บอกเหตุผลไว้ในคำนำดังนี้ครับ เนื่องจากนิทานประเภทนี้ไม่ปรากฏในวรรณคดีพื้นบ้านของไทย การเลือกเรื่องโกหกของบารอนฟอนมึนเฮาเซนบางส่วนมาถ่ายทอดเป็นภาษาไทย จึงคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ทั้งเพื่อการบันเทิงและการศึกษาเปรียบเทียบครับ วันนี้ก็หมดเวลาสำหรับแนะนำหนังสือแล้วครับ ผมขอตัวไปอ่านหนังสือก่อน สวัสดีครับ
ดรีมคะ วันนี้โฟกัสมีจดหมายถึงผึ้งน้อยปกป้องด้วยค่ะ จากเด็กชายพัสวุฒิว่องวัฒนาการ สวัสดีรายการผึ้งน้อยมหัศจรรย์ เรามีหนังสือน่าอ่านมาเสนอ เล่มนั้นมีชื่อเรื่องว่าไซเรน ตำนานเงือกผู้ขับขานบทเพลงมา หนังสือเล่มนี้มีเรื่องตำนานทั่วโลกเกี่ยวกับไซเรน และข้อเท็จจริงของมันที่นำมาแต่งเป็นหนัง นิยายจากทั่วโลกมาเขียน หนังสือเล่มนี้เป็นนวนิยาย ชื่อเรื่องว่าครุฑนาคศึกป่าหิมพานต์ เป็นเรื่องที่ควรอ่านและมีเนื้อเรื่องที่น่าตื่นเต้นในป่าหิมพานต์และสัตว์ป่ามากมาย
ทางเราจะให้ผึ้งน้อยปกป้อง มอบของรางวัลตามที่สัญญาไปให้นะคะ
เพื่อนๆ คะ รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะ ก่อนจะจากกันไปฟังเพลง สี่ถิ่นรวมใจ เราจะทำงานให้สำเร็จก่อนค่ะ
เพื่อนๆ คะ เพลงนี้เป็นเพลงหนุนใจของพวกเราชาวผึ้งน้อยมหัศจรรย์เลยนะคะ แล้วพบกัน
แล้วพบกันวันพรุ่งนี้นะคะ
วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะทำงานให้เสร็จ เราจะทำมันจนสำเร็จ
เราอีทำงานให้เสร็จให้สุดกำลัง
เฮาสีเฮ็ดงานให้เสร็จเฮาสีเฮ็ดเฮ็ดจนสำเร็จ
เฮาจะยะการฮื้อเสร็จ คือสุดกำลัง
มีแหงหลายใส่เต็มร้อยไผมีน้อยสิคอยเติมให้
ทำให้สุดหัวใจ หมู่เรามาช่วยกัน
เราจะทำงานให้เสร็จ เราจะทำมันจะสำเร็จ
เราอีทำงานให้เสร็จให้สุดกำลัง
เฮาสีเฮ็ดงานให้เสร็จเฮาสีเฮ็ดเฮ็ดจนสำเร็จ
เฮาจะยะการฮือเซ็ตฮือสุดกำลัง หากตัวท้อเปิ้นจะคอยจ่วย หากตัวเหนื่อยเปิ้นจะคอยประคอง
เราคือเพื่อนพ้องไม่ทอดทิ้งกัน
หุยเล่หุย หุยเล่หุยมาเถอะพวกเรา มาช่วยกัน ลุย
เราจะทำงานให้เสร็จ เราจะทำมันจะสำเร็จ
เราอีทำงานให้เสร็จให้สุดกำลัง
เฮาสีเฮ็ดงานให้เสร็จเฮาสีเฮ็ดเฮ็ดจนสำเร็จ
เฮาจะยะการฮือเซ็ตฮือสุดกำลัง
เราจะทำงานให้เสร็จ เราจะทำมันจะสำเร็จ
เราอีทำงานให้เสร็จให้สุดกำลัง
ขอขอบคุณไทย PBS ที่เปิดพื้นที่ให้เด็กๆ ได้แสดงความมหัศจรรย์